วันนี้เราจะมาซักชุดเจ้าสาวกันนะคะ ลูกค้า มีคราบสกปรกจากครีมกันแดดรองพื้นด้วยนะคะ แล้วก็คราบเหงื่อใคร เห็นไหมคะ สีไม่ใสเลยนะคะ มีคราบสกปรก เราจะใช้นะคะ ลูกค้าน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวนะคะ แช่ซักขจัดชุดเจ้าสาว ส่วนผสมนะคะ ครึ่งหนึ่งของถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ ว่าคราบสกปรกพวกนี้จะหลุดออกไหมนะคะ สีหมองๆอย่างนี้จะใสขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบชุดเจ้าสาวนะคะ ลูกค้า คราบกันแดดรองพื้นก็ออกไปหมดแล้วนะคะ คราบสกปรกจากการใช้งาน คราบขี้ฝุ่น คราบขี้ดินก็หลุดออกไปแล้วนะคะ มุกกับลูกไม้ก็ไม่เสียหายนะคะ ลูกค้า ใช้น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวนะคะ แช่ซักขจัดคราบชุดเจ้าสาว จากชุดที่หมองๆก็ขาวขึ้นนะคะ ลูกค้า ชุดพวกนี้ที่มีมุกมีเลื่อมอ่ะใช้สารเคมีแรงๆไม่ได้นะคะ ลูกค้าสีพวกนี้จะเปลี่ยนหมดเลย นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ